มงคลสูตรตอนที่สี่สิบสี่
วันนี้จะได้พูดถึงมงคลข้อที่ว่า อารตี วิรตี ปาปา เอตัมมังครมุตตมัง การงดเว้นจากบาปเป็นมงคลอันสูงสุด คำว่าการงดเว้นจากบาปนั้น ก่อนอื่น ขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของคำว่างดเว้น คำว่างดเว้นนั้นภาษาบาลีท่านใช้คำว่า อารตี วิรตี แยกเป็นสองศัพท์ อารติ ก็คือเจตนางดจากบาป เจตนาที่งดจากอกุศล อันนี้เป็น อารติ คืองด ส่วนวิรตีนั้น ก็คือเจตนาเว้นจากการกระทำบาปทุจริตทั้งทางกายทางวาจาทางใจหรือการงดเว้นจากการทำอกุศล คือเว้นจากอกุศลกรรม อารตี ที่แปลว่าเจตนางด จากบาปหรืองดจากอกุศลนั้น ก็คือมีใจที่ไม่ชอบไม่ยินดีในการที่จะต้องทำอกุศล เพราะว่าเห็นโทษในอกุศลหรือในบาปนั้น ไม่ชอบไม่พอใจ ในการกระทำนั้นๆอันนี้ได้ชื่อว่างดเพราะว่าเมื่อไม่ชอบไม่พอใจเมื่อเห็นโทษของอกุศลของบาปแล้ว ก็ได้ชื่อว่างด ส่วนวิรตี เจตนาเว้นจากการกระทำบาป เว้นจากการทุจริตทั้งทางกายทางวาจา หรือจากอกุศลเป็นเจตนาที่เกิดขึ้นแล้วงดเว้นไม่กระทำ จึงได้ชื่อว่า วิรติ เมื่อท่านนำสองศัพท์นี้มารวมกันเข้า ก็มีความหมายว่าการงดเว้นจากบาป การงดเว้นจากอกุศลกรรม ที่เป็นไปทางกาย ที่เรียกว่ากายกรรมเป็นไปทางวาจาเรียกว่าวจีกรรม ถ้าพูดถึงเรื่องทวาร คือทางที่ต้องทำอกุศลนั้นก็คือกายทวารและวจีทวาร ก็ได้แก่กายทุจริตวจีทุจริตอันนี้เป็นการงดเว้นจากบาปจากอกุศลทั้งทางกายทางวาจา วิรติ หรือวิรตีนี้มีอยู่ สามประเภทด้วยกัน อันที่หนึ่งคือสัมปัตตวิรัติ อันที่สองก็คือสมาทานวิรัติอันที่สามก็คือสมุจเฉทวิรัติ ตามความหมายก็คือ งดเว้นจากวัตถุที่เราจะต้องล่วงเกิน ในขณะที่ สิ่งนั้นปรากฏขึ้น แล้วก็ไม่ล่วงในอกุศล อันที่สองสมาทานวิรัติได้แก่การสมาทานคือการถือเอา สิกขาบท ต่างๆอันที่สามก็เป็นสมุจเฉทวิรัติคืองดเว้นโดยเด็ดขาดอันนี้โดยความหมาย
ยินคำว่าบาป บาปกับบุญ ได้ยินบ่อยๆทุกคนก็ได้ยินชื่อนี้นะแต่ว่าความหมายที่แท้จริงเนี่ยหมายถึงอะไร
คำว่าบาปก็คือความชั่ว ความเศร้าหมองของจิต บาป ความชั่วความเศร้าหมองของจิตนั้นก็เกิดจากกิเลส กิเลส คือสภาพที่ทำให้จิตเศร้าหมองเป็นสภาพที่ทำให้ จิตนั้นเร่าร้อนเดือดร้อนได้แก่ สิ่งที่เกิดกับจิตคือโลภะเจตสิกหรือโทสะเจตสิกหรือโมหะเจตสิก อันนี้เกิดขึ้นที่จิต ก็ทำให้จิตนั้นเศร้าหมองเร่าร้อน กระทำทุจริตออกมาทางกายทางวาจา เนื่องจาก ความเศร้าหมองของจิตหรือเนื่องจากกิเลสนั้นก็แสดงออกมาทั้งทางกายทางวาจา ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น การกระทำนั้นเป็นการกระทำที่เป็นไปตามอำนาจของกิเลสที่เกิดขึ้นกับจิต ก็เป็นกายกรรม วจีกรรม คือการกระทำทางกายที่ชั่วทางวาจาที่ชั่ว อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นบาป ถ้าถ้าจะเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับ โลภะโทสะโมหะนั้น มีอยู่ภายในจิตเมื่อเกิดขึ้นกับจิต ก็แสดงออกมาทาง กายทางวาจาเหมือนกับเป็นการแสดงความชั่วความไม่ดีหรือแสดงความเป็นบาปหรือความเป็นผู้ที่มีกิเลสในจิตใจนั้นออกมาให้คนอื่นมาโชว์คนอื่นให้เขารู้ว่าจิตในขณะนี้โลภะ โทสะ ประกอบไปด้วยโมหะ หยาบมากแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของ เหมือนกับการ แสดงให้คนอื่นเขาได้รู้ ก็เกิดจากอำนาจของกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจคือโลภะโทสะโมหะนั่นแหละ กิเลสนั้นเป็นเหตุ ให้กระทำ อกุศล กระทำสิ่งที่ไม่ดีทางกายทางวาจา ก็ได้ชื่อว่าเป็นการกระทำบาป คำว่าบุญ บุญที่อาจารย์กาญจนาถามเมื่อกี้นี้ บุญก็คือสภาพที่ชำระขัดเกลาจิตให้สะอาด ให้ผ่องใสให้บริสุทธิ์ สะอาดจากอะไรสะอาดจากอกุศลกรรม หรือบาปธรรม ที่เกิดขึ้นจากกิเลสนั่นแหละ อันนี้เป็นเรื่องของความหมายของคำว่าบุญ อีกคำหมายหนึ่งที่อาจารย์กาญจนา คงเคยได้ยินบ่อยๆคำว่ากุศล กุศลก็คือ ความไม่มีโรคของจิตความไม่มีโทษ สิ่งที่มีความสุข เป็นผล หรือง่ายก็คือความผ่องใสของจิต เพราะ ทำให้ความเศร้าหมองคืออกุศลนั้น หมดไป ท่านใช้คำว่าเพราะทำให้อกุศลพินาศไป ทำให้ความหวั่นไหวของจิตที่ผิดปกตินั้น ให้เป็นปกติ มีสุข คือความไม่เร่าร้อน เป็นผลอันนี้ได้ชื่อว่าเป็นกุศล ง่ายๆก็คือว่าความฉลาดของจิต เป็นจิตที่ผ่องใสจากกิเลส เมื่อกี้นี้มีคำว่าความไม่มีโรค กับไม่มีโทษของจิต บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า จิตของคนเราก็มีโรคด้วยเหรอ แล้วก็มีโทษด้วยเหรอ อาจารย์กาญจนาเคยได้ยินไหมครับว่าโรคของจิตนี่เป็นยังไงหรือว่าเป็นโรคจิตโรคจิตที่ว่าเนี่ย
ก็โรคจิตก็คือโรคของจิตชนิดหนึ่งนะคะ คือจิตคือสภาพรู้นะคะ แล้วก็เกิดร่วมกับเจตสิกซึ่งเป็นกุศลและอกุศล ถ้าเป็นอกุศลก็ทำให้จิตนั้น ไม่ผ่องใสนะ เป็นโรค ก็อย่างเช่นโกรธอย่างเงี้ยก็เป็นโรคนะคะ อยากได้มากก็เป็นโรค หรือไม่รู้ก็เป็นโรค
อันนี้เป็นโรคทางใจหรือโรคโรคทางจิต พูดง่ายๆว่าเป็นโรคจิตถ้าโรคทางกายเนี่ยก็คงไม่ต้องถามเพราะว่าทุกคนก็เคยประสบพบเห็นในชีวิตประจำวันแล้วก็ได้รับรู้ในสิ่งเหล่านั้นทั้งตัวเองด้วยทั้งญาติพี่น้องหรือคนอื่นที่เรารู้จักด้วย ถ้าตามความหมายอย่างนั้นว่า เขาเป็นโรคที่จิตหรือเป็นโรคจิต อันนี้ในชีวิตประจำวันเราก็จะเห็นว่าเอาคนที่เขาเอะอะโผงผางโวยวายนั่นนี่หรือว่าแสดงความอยากได้อันนั้นอันนี้ระบบโลภมากอะไรเนี่ย นั่นก็คือเขาเป็นโรคจิต เพราะว่ากิเลส ที่มีอยู่ในจิตนั้นนี่ เผาเขาให้เล่าร้อนแล้วก็แสดงออกมาบางคนก็ มีการกระทำอะไรซึ่งทุจริตทั้งทางกาย จะเป็นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามก็ดี ทางวาจาจะเป็นการพูดโกหกพูดคำหยาบ พูดส่อเสียดพูด เพ้อเจ้อในส่วนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของ เราควรจะพิจารณาให้เข้าใจว่าเออนี่นะเขามีโรคทางใจนะเขาเป็นบุคคลที่น่าสงสารนะเขากำลังแสดงอาการออกมาอยู่เหมือนกับคนที่ เป็นโรคทางกายแล้วก็แสดงออกมา แสดงให้เราได้เห็นว่านี่เป็นอาการของโรค บางที ไม่สบายทางกายแล้วก็ไม่มีสติโวยวายด่าว่าคนโน้นคนนี้ อันนี้เราก็ไม่ถือแม้ หมอหรือพยาบาลท่านก็เข้าใจว่าอันนี้นี่มันเป็น ผลข้างเคียงอาการที่แสดงออก จากโรคทางกายแต่ส่วนโรคทางใจนี่ถ้าเราพิจารณาอย่างนั้นนี่เราก็สามารถที่จะ เมตตาได้หรือไม่ก็สามารถที่จะ กรุณากับเขาได้ไม่โกรธใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะในความเป็นจริงเนี่ย เหมือนกับโรคติดต่อนะคะพอเขาแสดงอย่างนั้นเราก็เป็นเหมือนเขาเลยเขาโกรธเราก็โกรธตอบให้มากกว่าเขา ถ้าเขาโกรธเราพูดจาไม่ดีหรืออะไรเราก็จะพูดจาไม่ดียิ่งไปกว่า เป็นเหมือนโรคติดต่อ
คิดว่าไม่ใช่โรคติดต่อหรอกคือเป็นโรคแบบเดียวกันไงเราก็มีโลภะมีโทสะมีโมหะ อีกคนหนึ่งเขาแสดงออกมาแทนที่จะเมตตาว่าโอ้นี่เขากำลังเดือดร้อนเขากำลังเป็นทุกข์นะแล้วเขาก็กำลังเป็นโรคอยู่นะน่าจะสงสารเขาประสงค์ให้เขาพ้นจากโรคนั้นอาจจะเงียบๆฟังเฉยๆสักหน่อยนึงเนี่ยก็ก็น่าจะได้แต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นกลายเป็นอย่างที่อาจารย์กาญจนาว่าเราเองเราก็มีโรคอยู่แล้วพอโดนกระตุ้นอย่างนั้นปุ๊บเราก็
ติด
มี
ติดเชื้อทันที
กระตุ้นกระตุ้นให้เกิดทันทีเลยก็แสดงออกมาอาจจะยิ่งกว่าเขา ดังนั้นใน สิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนว่า บุคคล ที่โกรธต่อบุคคลที่เขาโกรธหรือทำให้เราโกรธนั้นนี่ ชื่อว่าเป็นคนที่ไม่ดีมากกว่าคนที่เขาโกรธซะอีก
ค่ะทรงแสดงไว้ว่าเลวยิ่งกว่า
ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่าเห็นอยู่แล้วว่าโกรธไม่ดียังไงแสดงความน่ารังเกียจของความโกรธยังไงก็ยัง ทำให้ยิ่งกว่านั้นหรือเท่ากับนั้นก็คือ เร็วเพราะไม่รู้ด้วย
ผมก็เห็นเพิ่มขึ้นไปอีกว่า แม้เราเห็นว่าเขากำลัง เป็นทุกข์อยู่เพราะโลภะโทสะโมหะแผดเผาแล้วเขาแสดงออกมาทั้งๆที่รู้อยู่ว่าเขาก็เป็นโรค เราก็ไม่ได้มีจิตเมตตาปรารถนาให้เขาเป็นสุขแล้วก็ไม่มีจิตที่จะกรุณาที่ปรารถนาให้เขาพ้นจากทุกข์อันนั้นกลับไปเพิ่ม ทุกข์ขึ้นไปอีก เมตตาก็ไม่ได้กรุณาก็ไม่ได้ก็กลายเป็นโทสะผสมเข้าไปอีก
ค่ะถึงได้มีการ ฆ่าฟันกันเพราะว่าต่างคนต่างไม่รู้แล้วก็ต่างคนต่างเป็นโรค
อันนี้นี่ถ้าหากว่าเราไม่พิจารณาก็กลายเป็นว่า โรคที่เราแสดงออกนั้นน่ะ เป็น เป็นอันเดียวกับเรา ก็คือโลภะเกิดแสดงอาการออกความละโมบโลภมากออกมาด้วยการพูดเอ่ยด้วยการกระทำเอ่ยหรือโทสะเกิดแสดงออกมาทางกาย เอะอะปึงปังหรือว่ากระทำร้ายประทุษร้ายในส่วนเหล่านั้น ที่เกิดขึ้นนั้นนี่ เราก็ ผสมเข้าไปด้วย เราไม่ได้เห็นว่า อ๋ออันนี้นี่เป็นสิ่งที่เขาทำให้เราได้เห็นเป็นตัวอย่าง เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เนื่องจากอกุศล ที่เกิดขึ้นกับจิตนั้นหรือกิเลสที่มีอยู่ในจิตนั้นเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่นำ ความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นสิ่งที่ทำให้เราประพฤติชั่ว เศร้าหมองทั้งทางกายทางวาจา แล้วก็จากจิตที่เศร้าหมองจากอกุศลเราไม่ได้ดูเป็นตัวอย่างเลย
คือที่ไม่ดูเป็นตัวอย่างเพราะว่าเป็นทั้งเราทั้งเขาไม่ใช่ว่าเป็นแค่สภาพธรรมที่เกิดขึ้นทำกิจอย่างนั้นกลายเป็นว่าเขาโกรธเราเราควรโกรธเขาต่างคนต่างไม่รู้ก็ลงไปคลุกอยู่ใน โคลนของกิเลส เปื้อนกันทั้งหมด
เหมือนเอาของโสโครกเข้าสาดมาแล้วก็สาดกลับไปแทนที่จะสาดมาแล้วหลบหรือไม่ก็มีน้ำก็ไปหาน้ำที่ชำระล้างให้สะอาด ก็กลายเป็นว่าผสมเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีก โดยความเป็นจริงแล้วถ้าเราจะได้พิจารณาแล้วว่า สภาพธรรมที่เกิดขึ้นนั้นก็คือ โทสะมูลจิตที่มีโทสะเจตสิกเป็นมูล ทำให้เกิดโทสะแล้วก็แสดงออกมาทั้งทางกายทางวาจา ก็มีโมหะ ที่เกิดร่วมด้วยก็คือโมหะไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง อหริกะไม่รังเกียจบาปไม่รังเกียจอกุศลที่เกิดขึ้น เป็นอันเดียวกันกับเราอโนตตปะก็ไม่เกรงกลัวผลจะเกิดขึ้น ก็เป็นอันเดียวกับเราอีกเหมือนกัน อุทธัจจะก็คือไม่สงบ ในขณะนั้นจิตก็ไม่ได้สงบไม่ได้เป็นกุศล สี่เจตสิกตัวนี้ที่เกิดกับจิตนั้นท่านเรียกว่าอกุศลสาธนเจตสิก คือโมหะ อหริกะอโนตตปะอุทธัจจะ เกิดขึ้น จึงไม่รู้ว่า โทสะที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่เราเป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตเท่านั้น กลายเป็นว่า โทสะอันนั้นเป็นอันเดียวกับเราเลยมาทำให้เราโกรธมาพูดให้เราโกรธไม่พอใจ นั้นเราก็ต้องโกรธตอบ เพราะว่าเป็นเราตัวก็เป็นทั้งหมดเลยในกายทั้งหมดนี่ ตัวเรานี่ก็เป็นของเราแล้วล่ะแล้วก็ทั้งหมดนี่แหละเป็นเราแล้วทั้งหมดนี้ รวมแล้วก็เป็นตัวตนของเรา แม้โลภะเจตสิกซึ่งเป็นสภาพที่เกิดกับจิตนั้น โลภะเจตสิกก็เป็นอันเดียวกับเราโทสะเจตสิกก็เป็นอันเดียวกับเราเพราะมีโมหะเจตสิกเป็นพื้นอยู่แล้วก็เลยไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง แสดงออกมาแต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจว่าเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตนั้น เช่นโลภะเจตสิกเกิดขึ้น จิตในขณะนั้นเป็นโลภะ ที่มีโลภะเจตสิกเป็นมูลหรือเป็นเขา ถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงว่าเกิดขึ้นเพียงขณะหนึ่งแล้วก็ดับไป ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลเลย เจตสิกก็คือสภาพ ธรรมที่เกิดขึ้นกับจิต แต่ถ้าเป็นอกุศลเจตสิกก็คือสภาพที่ทำให้จิตเศร้าหมองที่เรียกว่ากิเลสนั่นแหละกิเลสคือสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมองนั่นแหละ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ ก็ดับไป แม้จิตในขณะนั้นก็เกิดแล้วก็ดับเหมือนกัน แต่เราไม่ได้เข้าใจอย่างนี้ก็ ยึดมั่นถือมั่นใน โลภะที่เกิด โทสะที่เกิด ที่มีโมหะเป็นบุญนั้น เป็น ของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราแม้ไม่พูดออกมาอย่างนี้นี่โดย สภาพที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นเราทั้งหมดเลยเนี่ย ปุ๊บขณะที่กระทบไม่ว่าจะเป็นเสียงก็ดีหรือว่าการกระทำก็ดีก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกลายเป็นเราทั้งหมด ก็ดูโทษของความไม่รู้นะครับอาจารย์กาญจนาก็คือเป็นสิ่งที่ โมหะคือความไม่รู้มันห่อหุ้มเราก็เลยยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นเลยตั้งแต่เกิดมา คงไม่ได้พูดว่าตั้งแต่เกิดมานะถ้าหากว่าเราเกิดหลายชาติก็คง นับแสนโกฏิกัปชาติเหมือนกัน
จนกว่าจะได้ฟังพระธรรมเข้าใจ
ครับ
ถึงจะรู้ได้
ที่เราพูดว่ารู้ตามความเป็นจริงเนี่ยว่าเจตสิกก็เป็นเจตสิก จิตก็เป็นจิตถ้าเกิดขึ้นพร้อมกัน ดับพร้อมกันก็เป็นเรื่องของจิตและเจตสิกเกิดดับ คำว่าจิตเจตสิกก็เป็นชื่อเฉยๆแต่สภาพธรรม ที่เกิดหรือปรากฏออกมานั้นหรือการแสดงออกมานั้นก็เป็นแต่ละขณะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่กลับมาอีกแต่ถ้าโกรธใหม่ก็เป็นขณะใหม่แต่ไม่ใช่ขณะเก่า นี่คือพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าที่กายเราเนี่ยก็มีกายที่เป็นรูปด้วย เรียกว่ารูปกายแล้วก็มีกายที่เป็นนามด้วยก็คือนามกาย ได้แก่จิตและเจตสิกไม่มีที่ไหนอื่นก็คือมีที่นี่ที่ เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรานี่แหละคำว่ากาย หมายถึงที่ประชุม รูปกายก็คือประชุมธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ส่วนนามกายนั้นก็ประชุมจิตกับเจตสิกก็รวมกันเข้าประชุมลงที่กายนี้จึงเรียกว่ากาย คราวนี้อาจารย์กาญจนาได้ถามเรื่องของ คำว่าบุญกับกุศล ถ้าหากเราไม่ได้พิจารณาก็นึกว่าต่างกัน จริงๆก็ต่างกันโดยตัวหนังสือหรือโดยพยัญชนะ แต่โดยอรรถะหรือโดยเนื้อความนั้นนี่มีความหมายเหมือนกัน คือหมายถึงสภาพจิตที่ดีงาม และจิตที่เกิดขึ้น ในขณะนั้นท่านเรียกว่าเป็นโสภณจิตที่เกิดร่วมอาจารย์กาญจนา จะให้ความหมายคำว่าโสภณจิต ได้หรือเปล่าครับ
โสภณจิตคือสภาพจิตที่ดีงามนะคะ จะเป็นโสภณจิตได้ก็ต้องประกอบด้วยโสภณเจตสิก โสภณจิตนี้เป็นได้ทั้งกุศลกับกิริยาวิบากจิต ที่ดีงามนะคะ
เจตสิกที่พูดถึงว่าโสภณเจตสิกนั้นเป็นเจตสิกที่ดีงาม จะพูดว่าเป็นกุศลเจตสิก โดยตรงอย่างนี้ก็ก็คงไม่ชัดเจนนักถ้าหากว่าเราพูดอย่างที่อาจารย์กาญจนาพูดถึงว่าโสภณเจตสิกเป็นเจตสิกที่เกิดขึ้นแล้วทำให้จิต ที่เกิดร่วมด้วยแล้วก็ดีงามหรือว่า เจตสิกอื่นที่เกิดร่วมด้วยนั้นนี่ก็จะเป็นเจตสิกที่ที่ดี ที่ดีในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงอะไรหมายถึงไม่เจาะจงลงไปว่าเป็นกุศลจิตเพราะอะไรเพราะว่า โสภณเจตสิกที่เกิดขึ้นนี้นี่สามารถที่จะเกิดร่วมกับ มหากุศลก็ได้ จะเกิดร่วมด้วยกับ วิบากหรือกิริยาก็ได้ตามที่กล่าวมาแล้วท่านเลยพูดรวมๆว่าเป็นโสภณเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตก็ทำให้จิตนั้นเป็นโสภณะคือดีงาม ไม่เหมือนกับ อกุศลและเจตสิกเพราะอกุศลเจตสิกนั้นเกิดขึ้นกับอกุศลจิต ในสิบสองประเภท ก็คือโลภมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสองโมหะมูลจิตสองอันนี้ท่านก็พูดตรงๆเลยว่าเป็น อกุศลเจตสิกเกิดขึ้นกับอกุศลจิต อาจารย์กาญจนาคงพอที่จะ แจ่ม ในส่วนนี้นะครับหรือว่ามีอะไรก็ถามเพิ่ม
บุญหรือกุศลที่อาจารย์สงบอธิบายมาเนี่ย มีกี่ระดับคะ
ตามที่ได้กล่าวแล้วเมื่อกี้นี้ว่า บุญก็ดีกุศลก็ดีในส่วนเหล่านี้เป็นเรื่องของเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตที่เรียกว่าโสภณเจตสิกทำให้จิตนั้นเป็นจิตที่ดีงามผ่องใส ท่านแบ่งออกเป็นสี่ระดับ ก็คือกามาวจระโสภณกุศล อีกอันหนึ่งก็คือรูปาวจระโสภณ กุศลและก็อรูปาวจระโสภณกุศลหรือโลกุตตรกุศล ถ้า กามาวจระโสภณกุศลจิตเป็นโสภณจิต ที่เป็นไปในชีวิตประจำวัน คือเป็นไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และอีกอันหนึ่งก็คือรูปาวจระ กุศลจิต อันนี้ก็เป็นในระดับของรูปฌาน อรูปาวจระกุศลจิตก็เป็นในระดับของอรูปฌาน โลกุตระกุศลจิตเป็นจิตที่ดับกิเลสได้ตามลำดับก็เป็นจิตที่ประกอบด้วยเจตสิกที่ดีงามเช่นกัน เราจะเห็นว่า กุศลหรือบุญนั้นนี่ มีหลายระดับด้วยกัน ถ้าจะแยกละเอียดก็เป็นสี่ระดับตามที่กล่าวมาแล้วนี้ถ้าไม่แยกละเอียดก็พูดถึงว่ากามาวจระโสภณจิต อันนี้เป็นหนึ่ง ขณะจิตที่เป็นกุศลแต่ละขณะในชีวิตประจำวัน ที่เป็นไปในทานในศีล ที่เป็นไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันนี้เป็นกามาวจระส่วนรูปาวจระกุศลจิตนั้นเป็นการเจริญความสงบของจิต ขั้นที่มีรูปเป็นอารมณ์ อรูปาวจระกุศลจิต นั้นก็เป็นจิตในระดับของอรูปฌาน ซึ่ง ละเอียด ไม่มีรูปเป็นอารมณ์ ส่วนโลกุตระกุศลจิตนั้นก็เป็นจิตที่ ดับกิเลสได้ตามลำดับชั้น เป็นจิตที่ประกอบไปด้วยปัญญาและคลายความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเข้าได้ นี่เป็นเรื่องของกุศลหรือเป็นเรื่องของบุญในระดับต่างๆทั้งเป็นไปในทานในศีลในการเจริญความสงบของจิตและในการอบรมเจริญปัญญาที่เรียกว่าวิปัสสนา